สวัสดีครับ ช่อง PARAT PHA PAI วันนี้ขอนำเสนอการรีวิวเส้นทางนะครับจากทอสคานาวัลเล่มุ่งสู่ร่มไม้ชายน้ำรีสอร์ทนะครับ ระยะทางประมาณ 47 กิโลเมตรนะครับสองฝากฝั่งถนนนะครับดอกไม้สีเหลืองอร่ามนะครับ เส้นทางสวยงามมากนะครับ ถนนโยธาธิการ 2213 นะครับ มุ่งสู่ร่มไม้ชายน้ำตรงไปเรื่อยๆนะครับ ออกจากถนนโยธาธิการ 2213 นะครับ เราจะเข้าเส้นทางโยธาธิการ 3060 นะครับสองฝั่งถนนก็เป็นทุ่งหญ้าป่าอ้อยไร่ข้าวโพด ท้องฟ้าสวยงามนะครับ แต่ระยะทางบางช่วงนะครับ ทางชำรุดนะครับขรุขระก็ค่อนข้างลำบากบางช่วงบางตอนนะครับ เราก็ตรงตาม GPS ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทีแรกก็คิดว่าจะหลงแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ไม่หลงครับ ถึงตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายตามทางถนนไปเลยนะครับผม มุ่งหน้าตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่1จุดนะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เลี้ยวขวาตามป้ายนะครับ ก็เข้าตรงไปนะครับ ทางตาม GPS นะครับ ก็จะบอกให้เลี้ยวขวานะครับ ก็เลี้ยวได้เลยนะครับ เริ่มมีป้ายบอกเป็นตามจุดทางโค้งต่างๆนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วไม่มีหลงแล้วนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้ว ขับตรงต่อไปนะครับ ผ่านชุมชนตรงนี้ให้เลี้ยวขวานะครับเมื่อเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็ตรงต่อไปอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นป้ายอยู่ด้านหน้านะครับ ร่มไม้ชายน้ำรีสอร์ทนะครับ เห็นป้ายแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเลี้ยวไปแล้วนะครับ เราก็เลี้ยวขวานะครับ เพื่อขึ้นมาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ สถานที่กางเต็นท์นะครับว่าจะมีกฎระเบียบหรือค่าใช้จ่ายยังไงบ้างนะครับ แต่เมื่อวันที่เราไปดูนะครับ วันที่ 28 ธันวาคม 2521 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าระดับน้ำค่อนข้างจะสูงมากนะครับ พื้นที่กางเต็นท์ก็มีลดน้อยลงนะครับ จะเหลือที่ว่างนะครับ ก็ค่อนข้างจะลาดเอียงนะครับ จะกางได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าเรานอนแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ จะเห็นได้ว่าระดับน้ำนะครับค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ เรารีวิวให้เห็นว่า ร่มไม้ชายน้ำรีสอร์ทนะครับมีบริเวณลักษณะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นวิวมุมสูงนะครับ จุดชมวิวด้านบนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำนั้น ขึ้นสูงท่วม อาคารบางจุดบางช่วงที่ด้านล่างนะครับ จะเห็น แล้วก็มีเต็นท์ กางตามจุดต่างๆ ใครมาก่อนก็เลือกก่อนนะครับ ใครมาทีหลัง ก็ต้องดูว่ามีพื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมพอจะกางได้บ้างนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบวิวรวมๆนะครับผม ทางด้านโซนก่อนที่จะถึงอาคารติดต่อนะครับ ก็จะมีทางบ้านพักเป็นหลังๆให้เช่านะครับ นี่เป็นจุดที่ติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PARAT PHA PAI ด้วยนะครับ ขอจบการนำเสนอการรีวิวเส้นทางไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม